1. ต้องรู้ธุรกิจที่ตนเองอยากทำก่อน บางคนอยากทำแค่ธุรกิจเล็กๆ เช่น อยากมีรถเข็นสำหรับขายก๋วยเตี๋ยว ขายผลไม้ ขายกับข้าว แต่หลายคนอยากทำธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอีกนิด แบบต้องมีพื้นที่เป็นหลักเป็นแหล่ง มีทำเลที่ตั้งแน่นอน จากตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่า ต้องการที่จะทำธุรกิจอะไร หรือขายอะไร และสิ่งที่คุณจะทำนั้น มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ รอดหรือไม่รอด ต้องรู้จักวิเคราะห์เทรนด์ของตลาดและผู้บริโภคเป็นด้วย อย่างน้อยก็ต้องหาข้อมูลการตลาดเป็นประจำ 2. มีไอเดียที่แตกต่าง การทำอะไรซ้ำๆตามๆกันมา เห็นคนอื่นทำแล้วก็อยากทำตามเขา นั่นก็อาจทำให้ธุรกิจของคุณเจ๊งได้นะคะ แนวทางการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ธุรกิจที่ทำจะต้องแตกต่างจากคนอื่นในตลาด อย่าเลียนแบบธุรกิจคนอื่น เพราะจะไม่ทำให้คุณรวยได้ ถ้าคุณอยากรวย ต้องทำธุรกิจที่แตกต่างออกไป ธุรกิจจะต้องมีเอกลักษณ์ชัดเจน ทำให้ลูกค้าจดจำในยี่ห้อของคุณได้ คือธุรกิจจะต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ตรงจุด ถ้าทำอย่างนี้ได้ ก็อาจจะเกิดการบอกปากต่อปากของผู้บริโภคด้วยกันเอง 3. ศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ทำให้ทะลุปรุโปร่ง จะทำธุรกิจทั้งที คุณจะต้องรู้จริง รู้ลึกในธุรกิจที่ทำด้วย ถ้าคุณเชี่ยวชาญในการทำกาแฟ คือเป็นบาริสต้ามาก่อน ชื่นชอบกาแฟมากๆ แต่พอทำธุรกิจกลับมองเห็นว่าร้านกาแฟเปิดเยอะแล้วกลัวเจ๊ง เลยหันไปเปิดร้านสเต็กแทน ซึ่งถือว่าเป็นการเดินทางในธุรกิจที่คุณไม่รู้ ไม่ชำนาญ แม้ว่าร้านจะเปิดน้อย แต่คุณไม่มีใจรัก ทำมันด้วยจิตวิญญาณแท้จริง พอทำไปสักพัก เดี๋ยวคุณก็จะเบื่อขึ้นมา เลิกทำไม่สนใจ เพียงเท่านี้ธุรกิจที่ทำไปก็เจ๊งได้ ทำให้คุณเสียเวลาไปเปล่าประโยชน์ แต่ถ้าคุณเปิดร้านหรือทำธุรกิจในสิ่งที่คุณรักและชอบ ก็จะทำให้คุณตั้งใจเอาใจใส่ และพยายามที่จะทำให้ธุรกิจนั้นออกมาให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสินค้า ดูแลลูกค้า บริหารร้าน เป็นต้น 4. ใช้เงินทุนมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องมีเงินทุนสำหรับการลงทุนหรือเปิดร้านในช่วงแรก หากมีเงินทุนน้อย ก็จงอย่าคิดการใหญ่ หรือทำธุรกิจในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเงินทุนหมุนเวียนไม่ถึงอาจเจ๊งก็ได้ ถ้ามีเงินทุนน้อย ก็ต้องเริ่มธุรกิจหรืออาชีพเล็กๆไปก่อน เมื่อธุรกิจค่อยๆขยับขยายใหญ่โตตามกำลังของคุณ แต่ถ้าใครที่มีทุนหนา และมีความสามารถในธุรกิจที่จะทำการวิเคราะห์ตลาดและผู้บริโภคแล้วก็ลงมือทำได้ทันทีค่ะ 5. ลงทุนคนเดียวหรือแบบมีหุ้นส่วน บางคนกลัวการลงทุนคนเดียว กลัวไม่มีเงินทุนในการเริ่มต้นธุรกิจ จึงอยากมีหุ้นส่วน เมื่อรวมเงินทุนแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสี่ยงในธุรกิจคนเดียว แต่ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนคนเดียว หรือลงทุนกับเพื่อน หรือคนอื่นๆ คุณก็จะต้องศึกษาวิเคราะห์ให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจทำธุรกิจ พอเลือกเพื่อนผิดในการลงทุน อาจทำให้ธุรกิจเจ๊งได้ทันที เพราะเกิดจากการทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทองที่ไม่เข้าใครออกใคร ซึ่งการลงทุนทั้งสองรูปแบบจะมีข้อดีและข้อเสียที่จะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ 6. มีทำเลที่ดี เรามักได้ยินเสมอว่าในการทำธุรกิจหรือการทำการใดๆก็แล้วแต่ การที่เรามีทำเลที่ตั้งที่ดี ย่อมมีชัยไปกว่าครึ่ง แต่การที่จะหาทำเลดีๆ เป็นเรื่องยากมากในยุคปัจจุบัน เพราะมีการแข่งขัน มีการแข่งแย่งทำธุรกิจกันมากขึ้น จึงทำให้ทำเลดีๆ ถูกคู่แข่งจับจองไว้ก่อนแล้ว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าอยากทำธุรกิจจริงๆ ขอเพียงคุณได้ทำการศึกษา รู้จักสังเกตเป็น ทำเลไหนที่มีผู้คนหนาแน่น ผู้คนสัญจรผ่านไปมา นั่นแหละ เหมาะที่จะทำธุรกิจ ที่สำคัญอย่าลืมดูราคาค่าเช่าในแต่ละที่ด้วย ราคาจะแตกต่างกันค่ะ 7. มีความรู้เรื่องการตลาด ประชาสัมพันธ์ ก่อนที่จะทำธุรกิจอะไรแล้ว นอกจากจะต้องมีเป้าหมาย เงินทุน ทำเลที่ดี แต่ถ้าคุณจะเปิดบริษัทหรือเปิดร้าน จำเป็นจะต้องมีแนวทางการทำตลาดเข้ามาด้วย เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจหรือสินค้าเป็นที่รู้จักของผู้บริโภค การตลาดและประชาสัมพันธ์ที่ดี จะช่วยดึงดูด สร้างความสนใจให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการ หรือซื้อสินค้าของคุณได้ ยิ่งการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียมาแรง ได้รับความนิยมอย่างมากในยุคปัจจุบัน